ทำอะไร
หืม
ทำอะไร
ตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลย
แค่ผู้ชายบอกว่าไม่มีอะไรกิน หมู่แอมก็จัดไปเลยค่ะ ไปพี่น้องออกรถไปซื้อของให้เขาบันนี้ นี่ค่ะ สนามหญ้าเทียมที่หมู่เท่เตะทุกวันนะคะ เน้นย้ำว่าเคยเตะ ตอนนี้อาจจะเตะแอมก่อนละ <laughs> เพราะว่านางออกจะหิวนะคะ ขั้นตอนแรกที่จะซื้อก็ซื้อกับข้าว วัตถุดิบที่เราจะทำกับข้าววันนี้นะคะ เพื่อนบอกว่าอยากกินผัดมาม่าวสันโอเคจ้าจัดไป แล้วก็ซื้อของตุนไว้ในตู้เย็นนะคะเผื่อหิวช่วงเช้า หรือว่าไลฟ์สดตอนดึกหมูเท่เขาก็จะมากิน อืม แล้วบัดทีนี้ก็ซื้อของเขาเฮือนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้นี่นี่ทุกคนอันนี้เลยที่หมูเท่ขาดไม่ได้
นี่เด้อ เอานี้ให้หมูเท่ไปขัดห้องน้ำไง
แล้วก็น้ำยาล้างจานค่ะ ที่ขัดก็หลุดลุ่ยไปแล้วเพราะหมูเท่ขัดทุกวัน <laughs> ตามด้วยขนมขบเคี้ยวจ้าหมูเท่ชอบมากของหวานเผื่อดู Netflix วะซา
พูดเลยดีไหม
ขาไก่ทอด
แล้วก็ตามด้วยนมค่ะ ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าหมูเท่ชอบกินนมก่อนนอนนะคะแน่ซุมเจ้าอย่าคึดลึกคึดนมช็อกโกแลตจ้า
คะ
<laughs> นี่อ่ะต่อไปก็จะเป็นโซนขนมหวานค่ะ อาหารเช้า
มีมี เอฟ ซี มาขอถ่ายรูปหมูเท่
เอาไหมหมูแอมไทยเอาไหม
แรงมาก
เดี๋ยวนี้ไปไหนมาไหนก็มีแต่ เอฟ ซี หมูเท่ค่ะทุกคน หมูเท่ครับหมูเท่ครับผมขอถ่ายรูปแน่ว่าสายเป็น เอฟ ซี เด้อ เขาจำคอยบ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง ใครเห็นกระทายกับหมูแอมเนี่ยเด้อ <laughs> ก็ดีใจกับเขานะคะ ที่มีคนรู้จักแต่ก่อนหมูเท่อยู่แต่เบื้องหลังเนาะ ตอนนี้หมูเท่เขาก็เก่งแล้วนะคะ พูดเก่งกล้าพูด ขายของเก่ง แล้วก็ขโมยเงินเมียเก่งมาก แต่มีอย่างเดียวที่ไม่เก่ง ปั๊มบักเจิดเลยค่ะพี่น้อง คือสิได้ปาดคอเอานี่ล่ะเมื่อย เลือกของแล้วแล้วก็คิดเงินค่ะพี่น้อง
พร้อมสแกน
เท่าไหร่คะ ไม่ได้ของนะเธอเท่าไหร่ อาทิตย์นี้หมดไปหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
อาทิตย์นี้ดีหน่อยค่ะ มีหมูเท่มาเป็นเพื่อน ยกของช่วย ปกติเป็นหญิงแกร่งยกของเอง
หนักเอง
แค่ไหนเราก็สู้ทำได้เพื่อผู้ชายได้อิ่มเบย
ไป
อุเทศ
ต้มมาม่ากิน
ผัดมาม่า
อ๋อขอบคุณมาก ไป หยอดนะ
อืม
เตรียมคาราเบลแล้ว ต้องแบบนี้ยังมันขาดไปใจอยู่บ่
อืม
เออเป็นเมียที่ดีก็ต้องไปหัดซื้อไว้เด้ ปล่อยให้ตู้เย็นว่างไว้เลยเด้
โอ้อย่าพูดเถอะอันนี้ก็คือครั้งแรกที่หมูเทพไปด้วย
เออ
เออทุกครั้งนี่แอมยกลังอันนี้เลยยกมาคนเดียวเลยนี่
อืม สุดยอดสุดยอด
วันนี้สามีว่างนะคะเป็นบุญตาด้วยค่ะ
How pure some could not
สามีขี้คาน อ่ะ
understand it.
มึงจะพูดอะไร
Like making sense of stardust. I dare you to try.
จบเป็นยังไงเตรียมมา
ว้า เป็นจังไหนถึงใจบ่
ถูกใจนี่แหละ
อืม
ยอดต้องแบบนี้
อืม
ไปกินมาม่า <laughs>
We pulled a diamond straight out of the sky. A truth ignited by that shine in our eyes. Then my love for you and the ones in this room is forever. It's been a long day.
สามสิบห้าบาทค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวจัดให้หนึ่งดอก
นี่ละค่ะพี่น้องชีวิตคู่รักทหารแท็กไว้ทุกคลิปกินง่ายๆ
แฮชแท็ก
ประหยัดเวลาว่าเราสองคนกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ
เพราะ
ทุกคนใครแต่งงานแล้วก็สิหูดีเนาะว่าการสร้างเนื้อสร้างตัวนั้นมันเหนื่อย
คน
แต่เราสองคนก็สู้ค่ะทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้หลาย ๆ คู่ที่กำลังดูเราอยู่นะคะ
คู่
ขอให้ทุกคนมีแต่รอยยิ้มบ๊ายบาย
บ๊ายบาย